สวัสดีครับกาลาเรนเจอร์ เดี๋ยวผมคงจะ เออ คลิปนี้คลิป PVP นะ แล้วพอหมดคลิปนี้ก็คงจะเว้นว่างยาวๆเลยแล้วกัน หรืออาจจะเป็นประเด็นอื่นๆแทน เพราะรู้สึกว่าต้องพอแล้วล่ะ เหนื่อยจริงๆ คือกับ ไอ ดี นี้มันยังพอไหวไง ตัวใหม่ๆ ตัวอุลตร้าแบบที่ใช้ได้อะ มันก็พอมีเข้ามาบ้าง แต่กับ ไอ ดี หลักนี่สิ โอ้โห ชีวิตบัดซบมาก จัดทีมอะไรวะ หัวร้อนจนเปิด สามร้อย บี้ไปแล้วอะครับ <laughs> ไม่ได้อัดด้วย คือก็คือเดือดเลยอะ ทนไม่ไหวแล้วอะไรแบบประมาณนั้นอะ อะไรนักหนาวะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยเปิดไปเลย แพ้บ่อยเกินนะ ไม่เรียกว่าแพ้ดิ มาเล่นยาก อ่า ทีมนี้ โมลิรันก็ต้องใช้ใช่ไหม เห็นป่ะ ไอดีนี้มีให้เรียกครบ <laughs> มีให้เรียกครบเลยใช่ไหม อะไรอยากได้ก็มา คือเหนื่อยอีกนิดก็ได้เก่งขึ้นแล้วไง อ่า เสือขาวก็อยู่ไกลจังเลย อันนี้ก็เป็น ระบบที่รู้สึกรำคาญเหมือนกันนะ จัดทีมไปมาทีม raid boss ไม่ได้เป็น raid boss นะ เดี๋ยวจะโชว์ PVP ไม่รู้เลยว่าโดนตีคืนไปเท่าไหร่ ขอบคุณสำหรับ friend point ครับ เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกดี ฮ่า โหลดอีกแล้ว ขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ master สามใช่ป่ะ ก็วิธีที่แนะนำไปในคลิปที่แล้วแล้วเนี่ยแหละครับ ก็ขึ้นรัวๆเลย โอ้ตั้งรับชนะรวดเลยอะ โอ้ก็มีแพ้ โอ้โห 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 ดูดิ เออ มีชนะบางช่วง นี่ก็น่าเกลียดเกิน โอเค ชนะบ้างก็ยังดีครับ คือแต่แพ้รวดนี่ไม่ไม่ไหวนะ คือถ้าแพ้ทีหนึ่งแล้วแบบ คูลดาวน์ทีมสัก ชั่วโมงได้ไหม คือห้ามมีใครมามามาตีซ้ำอ่ะ คือไม่งั้นอย่างนี้เจอชั่วโมงละสามสี่คนก็ก็ไม่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วล่ะ คือหลังจากนี้ก็จะเบาให้ได้ที่สุดครับ เพราะเวลาหัวร้อนแล้วมันก็ เอาคืนนะ <laughs> อ่ะดูเทคนิคดูวิธีเล่นเองแล้ว เนี่ยแพ้หนึ่งตา กี่เกมอะดูดิ คนหัวร้อนอะกี่เกมอะ <laughs> สิบกว่าเกมมั้ง เกือบยี่สิบเกมแพ้ไปตาเดียวครับ ถือว่าเป็น work ไปดูตาที่แพ้เลยแล้วกัน ว่าทำไมถึงแพ้อาดูทีมเขา ก็ดูธรรมดาเนี่ยแล้วทำไมแพ้ใช่ไหม เอออาจจะใส่ของครบก็เอ้ยดูดิเขาใส่แปลกๆเหมือนกัน นี่เขาเน้นอะไรวะ รถแร่ มีแค่นี้ละมั้งไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกมากอะไรหรอกแค่มีอยู่แค่นี้ไง เออพวกตัวอมตะ ที่เน้นติด skill เนี่ยใช้รถแร่อะไรพวกนี้ก็ดีนะครับ แต่ถ้ามันวิ่งเร็วแล้วอะไรแล้วเนี่ย ฉลาม คือ ตัวชนยังไงก็ให้เป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะฉลามเนี่ย คือ ไอ ดี หลักที่ไม่มีฉลามนี่มันแบบ เวลาพายุพัดอ่ะโอ้โหกว่าจะเดินไปถึงครับ จน เขาโดนพัดเสร็จปุ๊บ จนเขาหลุดจากสตันออกมาแล้ว จนมาเจอกันครึ่งทางอะไรวะเราเป็นฝ่ายพัดเขากลับนะเว้ย <laughs> คือมันช้าระดับนั้นเลยอะ โอ เคไปดูแล้วกัน พูดแล้วก็หงุดหงิดก็หลังจากนี้คงต้องทำใจให้มันนิ่งขึ้น ฟีดกลับเลยครับคือไม่ไหวครับโดนต้อนหน้าบ้านบางทีมัน ต้องยอมอ่ะแล้วพอเขาพายุพัดได้ยิง missile มาเสร็จ ผมจะปล่อยฉลามอีกตัวครับ อ่ะ คือ missile ก็โดนดอกเดียวไม่น่าจะตายไงโอ้โหก็ดูดิอะไรวะ ทำไมยิงกันโหดจังวะเบรกไม่อยู่เลยเห็นปะ ถึงหน้าบ้านแล้ว มาโหดจังวะ <laughs> เออซุปเปอร์นี้ดูพอมีลุ้นใช่ไหม แต่ทีมนี้แบบผมใส่ตัวชนไปสองแล้วตัวโจมตีไปสองเลยครับ เห็นป้อมมี damage ใส่ป้อมครับแสดงว่ามีตัวตีป้อม แอบซ่อนมาอยู่ พัดกลับครับ โอ้ยเขาพัดแล้วก่อนนี่วะแพ้หรือเปล่าวะ รีบพัดเลยครับโต้กลับวิ่งทันไหม โต้อะไรวะ วิ่งทันอยู่ครับ แต่ตัว ทำ damage ป้อมโดนไปแล้ว stun ล่วงตายโดนฉลามเขาอัดก็จบแล้วครับ ยอมนะครับ <laughs> เป็นไงเจอพวกนี้เบรกเกมไม่อยู่เลย คือแต่ละเกมก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ ทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะยัดป้อมสบายๆใช่ไหมไม่นะไม่ง่ายเลย อ่ะดูแล้วกัน เนี่ยแลกหมัดเลยครับ นี่เจอพวกระดับสูงแล้วนะ ก็คือคนที่แบบเล่นจริงจังแล้วอะ แต่อยู่ที่ดวงเปิดกระชาแล้วล่ะ นะครับปล่อยชุดใหญ่เลยครับ แร่เลอร์ไม่ปั๊มครับ เรายัดฉลามไปให้เยอะที่สุดครับ เพราะฉลามเราจะสอยแนวหลังเขาได้ไง โดนพัดก่อนเลยครับโคตรน่าเบื่อเลย คือกำลังมันไง แล้วโดนต้อนนี้เราเล่นยากนะครับ โดนป้อมด้วย มีสเปซด้วยนะ เห็นป่ะ damage ป้อมก็ เลยต้องซุปเปอร์แล้วโต้กลับเลยครับ แล้วก็พัดกลับครับ เนี่ยพอไม่ฉลามหรือป่ะ speed มันได้ไง โอ้เขาซุปเปอร์นี่เราก็โอเคครับ อ่าฟีดคู่ สูสีครับ ตัวตีป้อม ถ้ามีชูได้ก็โอเคนะ ชูหกดาวหรือเจ็ดดาวครับ ตัวไหนก็ได้ เพราะมันจะยืนไกลไง เนี่ยชูยืนระยะเนี่ย ก็คือมันวิ่งมานิดเดียวมันก็โจมตีได้แล้ว ตัวที่จะ damage ใส่มันได้ก็มีแต่พวกตีเก้าเก้าเก้าอ่ะ คือถ้าเรากลัวเจอพวกโหดๆกลัวเจอตีตัวหลังก็ ใช้ชูไปแล้วก็เลี่ยงในการเจอกับพวกจอมโจรคิด หรืออะไรอีกวะ ขาวดำอะไรพวกเนี้ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เกมที่ชนะแล้วแต้มสูงๆแล้วกัน แต่ค่อยบ่นนะ อ่ะทางสุดท้ายน่าจะประมาณเนี้ย มันก็พอมีความตื่นเต้นอยู่นะครับ แต่แค่ประหยัดเวลาไปได้นิดหน่อย ช่วงต้นนี่มาแลกหมัดเลยครับ ต้อนได้คือต้อนเลย เนี่ย โคนันก็สตันได้ไง แต่อย่างว่ามีมีโคนันไง <laughs> หรือถ้าคนมีจอมโจรคิดก็เวลาถูกต้อนอยู่หน้าบ้าน โอ้โห สบายเลยครับ คือถ้าไอดีหลักผมมีจอมโจรคิดอาจจะเล่นแบบสบายเลยอะ เพราะอมตะแทบทั้งทีม อ่ะ นี่เขาไปกดแร่ละมั้ง คือก็มีทั้งบัฟเลือดมีทั้งอะไรก็ไม่ไม่รีบครับ โอ้ยอย่างนี้ก็เข้าทางเลย ใช่ป่ะ มันพอจะยื้อได้อีกนานเลย แล้วมาลินี่ ใครมีอยู่ก็ทำได้เลยนะครับ ฉลามคู่มาลิ โอ้โห โหดร้าย ติดโล่ไว้ ครับ โล่นิดนึง เนี่ย step นี้มันจะ stun แป๊บนึงอะครับ ต้องกดตัวใหม่ออกมา อ่ะ กดตัว buff โจมตีแล้วก็โต้เลยครับ missile break อีกนิด จบ ตานี้สบายๆ อ่าไปพูดคุยกันเล็กน้อย ส่งท้าย ดูดูสถิติก่อนว่า เอ้ยดูตาที่เราตั้งรับชนะดีกว่าไหม เอาคนไหนดีญี่ปุ่นแล้วกัน ผมว่าเขาโดนตีป้อมแตกผมใส่ตัวตีป้อมไปดีนั่นด้วยไง โอ้โหฟีดเลยเหรอ เขาเล่นผิดหรือเปล่าวะ ทีมผมที่ฝั่งขวานะครับ ทำไมเขาเรียกฟีดจังเลย เขาหัวร้อนมาแน่ๆเลยวะ <laughs> อ๋อกะตีกะต้อนเข้ามุมเหรออ่าซุปเปอร์ ซุปเปอร์แล้วพัดครับ ดูสิเขาจะทำยังไง เผลอแน่เลยพัดกลับเลยวะ โอ้โห เขาเหลือโล่อ้าวเขาช้าใช่ไหมเนี่ย เราเหลืออะไรน้ำแข็ง โหนี่ไงสตันขึ้นน่ะฉลามแม่งโหดไหมล่ะ เนี่ยฉลามเยอะๆเนี่ย โอ้โห แล้วมันสตันแนวหลังเราไง โอ้โหเราก็อัดได้เยอะว่ะ โคนันไงครับ damage สุดยอดเลยโคนัน อ้าวตายตัวนี้ก็จบแล้วครับ ไม่เหลือแล้วเขาไม่ได้ปั๊มแร่ด้วยไง ถ้าเล่นเกมยื้ออย่างนี้โอ้โหสตันทั้งฝูง โคนันครับสุดยอด ถึงหน้าป้อมแล้วก็จบแล้วครับตุ้มเดียว ตาอื่นมีไหมแต่แพ้โลดนี่เคืองว่ะ แพ้เยอะไปนะ โอ้โหบวกห้า ตีข้ามขั้นอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะดูอีกเกมแล้วกันอ่ะดูดิบวกห้านี่จากไหนวะเนี่ย มีตัวเร่ง speed ด้วยเห็นป่ะพอฉลามมีฉลามอ่ะมันมาต้อนก็อยู่หน้าบ้านได้ไง กดดันฝ่ายฝ่ายตรงข้ามได้อ่ะ เจออย่างนี้โดนทุก skill นะครับทั้งเสือขาวโคนัน แล้วฉลามมัน stun ถึงป้อมเลย คือถ้าพลาดอมตะหรือไม่มีหลบ skill ไม่ได้นี่เสร็จเลย พอกดดันนี้ขนาดนี้เล่นยากแล้วครับ คืออีกฝ่ายมัน bot ไง มันเรียกตัวได้เร็วกว่า แถมมันเสียเปรียบด้วยคือ เสียเปรียบบอทไงคืออย่างเงี้ย ยอมเลยเหรอ <laughs> ยอมเลย โอเคถูกแล้วเสียเวลาเล่น อ่ะทีมครับ เราสลับตำแหน่งกันเล็กน้อยนะ คือถ้าจะมีชูหกดาวเหลืออยู่ก็ทำไว้สักตัวครับเคยมีอยู่แล้วไหมก็เอาไปอัพเล่นหมดแล้ว <laughs> ข้อดีสำหรับตัวนี้คือระยะยืนครับ คือยืนไกล พ้นระยะ skill ของเสือขาว เวลาเราพายุพัดกลับอะเวลาวิ่งตามอะถึงมันจะยิงยิงสวนมาก็เถอะ ก็ยังพอมีโอกาสรอด คือถ้าจังหวะดีๆก็รอดอะ แต่ถ้าเป็นจังหวะปกติก็รอดครับ คือส่วนใหญ่ก็อาจจะซวยเกินอะวิ่งแซงแนวหน้าเขาอะก็อาจจะตาย เอ่อ ข้อนี้เป็นข้อดี ข้อเสียก็คือใช้แร่เยอะครับ ใช้แร่ค่อนค่อนค่อนข้างเยอะ เนี่ยก็เป็นตัวตีป้อม ที่เหมาะอีกตัวก็ เดี๋ยวไปดูที่หลังแล้วกัน ทีมหลักก็เท่าที่เห็นครับ คือก็ต้องแลกหมัดแล้วล่ะ ฉลามเนี่ยก็ต้องมีว่ะ ไม่มีเล่นเหนื่อยจริง เออ ไอ ดี หลักเปิดเล่นได้ฉลามมานะครับ ที่หัวร้อนแล้วเปิดเนี่ย คือกลัวจะหมดบี้ไปกับการ PVP ไง ก็เลยเปิดแม่งเลย <laughs> ให้มันมาหมดไปไม่งั้นสามร้อยบี้สี่ร้อยบี้ก็หมดแน่ ได้ฉลามมาแต่ แปดดาวธรรมดาว่ะ ตัวอุลตร้าก็มีนะ แต่เป็น ตัวขยะต่างๆ <laughs> ขยะเปียกต่างๆ อ่ะ ไปหาตัวไหนดีที่จะทำเป็นตัว ตีป้อมที่เหมาะสม กดรับยังวะ รับไปแล้ว เจอด่านด่านนะครับ จอนี้มันค่อนข้างจะลึกนะ เออเออ เรือเป็ดก็ได้ครับ เรือเป็ดกับ เรือดำน้ำอะครับ เรือดำน้ำก็ยังหากันอยู่นะ แล้วก็ นี่ครับ นี่ก็ได้ Venus Colony เนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน เพราะมันมี drop ที่ ดีดีหลายตัวเลย แต่อยู่ที่ว่าเราจะ drop หรือเปล่า เนี่ย ตอนนี้ก็ลงมาล่าอยู่ก็คือ ผมว่าทุกคนควรจะมีแหละครับ ตัวตีตีป้อมอะ ถึง ถ้ามันจะน่าเบื่อก็ ควรจะใส่ไว้ในทีมรับสักตัวหนึ่งครับ ทีมตั้งรับอะ เนี่ยได้แมวด้วยครับด่านนี้ครับ คุ้มเลยครับ ตัวลบ buff เก้าเก้าเก้า ลบ buff ทั้งจอ buff ทั่วๆไปเป็นเว้น buff อมตะ แล้วก็ตัวนี้ตีป้อม เจ็ดดาวเหมาะสมเลย โอเค ตัวนี้อันนี้น่าจะพอหาได้ที่เหลือก็เรือดำน้ำครับ ไอ ดี หลักใช้เรือดำน้ำไปแล้ว แดกกบเจ็ดดาวไปด้วย <laughs> คือไม่ไหวอะแพ้มากโหโคตรหัวร้อนเลย เรือดำน้ำอยู่นี่มั้ง เออ ว่างๆอันนี้ก็ทำเป็นเจ็ดดาว Super Master ไปแล้ว อันนี้ก็กำลังไล่ทำแปดดาวอยู่ แต่ลงไปล่าตัวข้างล่างก่อนแล้วกันแล้วกัน หรือควรจะมีติดทีมไว้สักตัวแล้วกัน แล้วก็ใส่เกียร์เท่าที่เห็นนั่นแหละ คือมัน อาจจะเป็นวิธีที่ ทำให้อีกหลายคน กดดัน <laughs> เพราะเวลาตั้งรับใช่ไหมเดี๋ยวใส่ทีมตั้งรับอะแล้วพอโดนพายุพัดกลับใช่ป่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเออใจเย็นนิดนึง ไม่ต้องรีบพัดกลับ หรือไม่ต้องรีบกดไอเทมก็ได้ รอจังหวะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอีกฝ่ายมี ตัวตีป้อมซ่อนมา <laughs> อาจจะ ตุ้มตุ้มแล้วแพ้เลยก็ได้ <laughs> โคตรน่ากลัวครับพูดเลย ฉะนั้น ก็ ไม่ค่อยอยากแนะนำนะหรือแม่งจะ เซิร์ฟเวอร์แม่งระเบิดแน่ เจอแบบพายุพัดกลับเมื่อไหร่แม่งต้องติดโล่รอเลย โอเค หลังจากนี้ก็จะมาน้อยลงแล้ว ขึ้นไปถึงไหนวะ Master สองหรือหนึ่งวะจำไม่ได้แล้วนะ เขาไม่ได้มีบอกด้วย คือดูสถิติแล้วมันก็เล่นไปได้เรื่อยๆครับ แต่มันก็เหนื่อยอ่ะ มัน เหนื่อยใจอ่ะ อ่ะเล่าถึง ไอ ดี หลักสักนิดแล้วกันที่มันก็ เออ มันก็ ที่เคยเล่นเนี่ยสุดท้ายมันก็ยื้อกันยาวๆอะครับ มันน่าน่าเบื่อมาก คือมันวิ่งช้า คือกว่าจะไปถึงแนวหน้าเขาได้ เฮ้ย ก็ยังงง เอ๊ะ ก็ใช้ตัวคล้ายๆกันนี่วะ แล้วทำไมทีมเราวิ่งช้าจังวะ มันไปไม่ทันตีป้อมเขาไงครับ เฮ้ย ก็เลย เซ็ง โอเค หมดแค่นี้แล้วกัน หลังจากนี้ก็เจอกันเว้ย เออ เวลามีอัปเดตแล้วกัน เกมก็อาจจะเล่นน้อยลงด้วย ก็อย่างว่ามัน เล่นมากแล้วมัน ถึงจะชนะก็ยังเหนื่อยนะ สุดท้ายก็อาจจะไปเล่นแบบ อัดป้อมล้วนๆก็ได้ แช่แข็งแล้วยิงป้อมอย่างเดียวเลย <laughs> ก็อาจจะทำเหมือนกัน คือแบบมันเหนื่อยสุดๆแล้วไง แล้วก็อะไรอีก เออ ที่ว่ายังไม่ค่อยมีเรื่องบ่นใช่ป่ะช่วงนี้ก็ รู้สึก เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วยัง อาจจะ เออ เอาไว้สักพักแล้วกัน ยังสับสนในชีวิตอยู่เลย สักพักอาจจะบรรลุสัจธรรมอะไรบางอย่างนะ ก็นิพนิพพานไปเลยไหม <laughs> โอเค แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ เออ แถมนิด ตรงนี้อาจจะขึ้นจอแล้ว จะมีลิงก์คลิป อื่นๆมาให้กดเข้าไปดูได้ครับ แต่ก่อนจะใส่ไว้ตรงตัว i ตรงขวาบนใช่ไหมทีนี้อาจจะไม่ใส่ตรงตัว i แล้วก็ใส่เป็น ลิงก์ภาพที่กดเข้าไปได้เลย น่าจะเห็นเห็นกันอยู่ โอเคแค่นี้กันครับ บ๊ายบาย